กลับมาคุณผู้ชมไปอยู่ที่จังหวัดสระบุรีกันบ้าง อันนี้บอกว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งมาไปร้องกับสื่อมวลชน แล้วก็บอกว่าร้องมาหลายหน่วยงานแล้ว ว่าบ้านเขาเนี่ยโดนไล่ที่ เหมือนกับเขาไปปลูกในที่รกร้างไม่มีโฉนดไม่มีที่ดิน
ค่ะ
สุดท้ายแล้วปรากฏว่าจู่ๆมีคำสั่งบอกว่าเขากับพวกที่รวมตัวกันอยู่ประมาณกว่า 20 ชีวิตเนี่ยต้องออกจากพื้นที่นี้ไป เพราะมีเอกสารสิทธิ์มีโฉนดมีเจ้าของแล้วเป็นที่เรียบร้อย เขาบอกเขาก็งงสิฮะเลยไปร้องฮะคุณผู้ชม ปรากฏว่าเราไปเจอกับทางด้านของคุณวิพันธ์นะ คนที่เขาบอกเป็นคุณลุงพิการทางสายตาด้วยตาบอดนะฮะ มาพร้อมกับชาวบ้านที่อยู่ในตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี มีการบอกเหมือนกันนะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้ไปดูซากปรักหักพังแบบเนี้ยเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมกับพวกเนี่ยโดนไล่ที่อยู่แถวเนี้ยกันหมดเนี่ย4 หลัง ที่ผ่านมาเคยไปร้องศูนย์ดำรงธรรมมาแล้ว แล้วก็ร้องอะไรต่างๆหลายต่อหลายที่เลย ขอความเป็นธรรมหน่อย เพราะบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว แต่สุดท้ายแล้วมาโดนไล่ที่ฮะ แล้วก็บอกจริงๆแล้วเข้าไปจับจองเนี่ยเขาบอกเป็นที่ดินรกร้างไม่มีโฉนด แต่ทำไมจู่ๆแล้วถึงมีคนมาไล่เขาออกจากที่ตรงนี้ได้ลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ทางสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายของลุงเนี่ยก็คือสื่อครับผมก็เลยดีใจว่าจะพาชาวบ้านสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนี้ไปได้ เพราะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยครับเดือดร้อนมากตอนนี้ ผมก็หวังว่าพึ่งสื่อเนี่ยเป็นหน่วยงานสุดท้าย ที่ผมจะสามารถเข้าถึงได้ สื่อเป็นหน้าที่ที่ช่วยเหลือประชาชนโดยแท้จริงโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
นี่ฮะ แต่สุดท้ายคุณลุง สื่อมีหน้าที่นำเสนอข่าว แต่ความจริงมันก็ต้องเป็นความจริงนะฮะ ต้องไปตรวจสอบกันอีกแหละว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันมีโฉนดอยู่ไหมมันมีเจ้าของอยู่ไหม คุณลุงเข้าไปอยู่ได้ยังไง เข้าไปบุกรุกพื้นที่เขาไหม พอถึงเขาจะทำประโยชน์ในพื้นที่ของเขา เขาก็ต้องมีการขับไล่พื้นที่เก่าออกไป คุณลุงมีเอกสารอะไรก็ต้องไปยื่นกับหน่วยงานรัฐ สื่อไม่มีอำนาจเป็นศาลเตี้ยในการตัดสินว่าใครถูกใครผิดด้วยนะฮะ แต่เอามานำเสนอกันไปเผื่อหน่วยงานเขาจะดูเข้าไปจัดการเข้าไปอธิบาย เข้าไปเยียวยาในกลุ่มผู้ที่อยู่ตรงบริเวณนั้น 20 กว่าชีวิตนะฮะ